สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมารับโชคกันนะคะ กับแม่น้ำหนึ่งนะคะ ในงวด สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ
กรีดเลย
ใครดูก็ขอให้ถูกหวยนะคะ
กูบ่ไหวแล้ว
แล้วก็มีหลายๆสำนักนะคะดูให้จบนะคะขอบคุณค่ะ
ไผ ไผสิว่ากูว่าว่ากูไปครอบเลขผู้ใดมานั่น
แล้วเราจะรวยด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไผว่ากูกูสิตบให้มาดิ ว้าว กูให้แม่ตั้งแต่มือหวยออกนั่นกูฟ้าวหลายแตกสามตัวค่ะว้าว แตกบนแตกล่างค่ะว้าวว้าว ว้าว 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 อีเหลียบ่ไหวบ่กินบ่ได้ เล่นคักหลายมื้อนี้ข่อยบอกแล้วว่าข่อยอัดอัดหลายอัดอีหลีอัดแบบอัดบ่รู้สิอัดจังใด เว้าบ่ถือสิให้แหม่บัดนี้ โอ้ สิให้สิให้ สิให้แหม่ ตรงๆเลยแม่จ๋าโอ้ อู้ โอ้ย เนาะบ่มีผู้ใดคักปานนี้แล้ว ป้าดกู กูบ่ได้ก๊อปผู้ใดเด้อใครบอกว่าหนูก๊อปนะ หนูจะถอดรองเท้าตบหน้ามันเพราะหนูปล่อยเลขนี้ตั้งแต่วันที่ วันที่หนึ่งตั้งแต่วันที่สิบหกเออหนูปล่อยตั้งแต่วันที่สิบหกหวยออก สามตัว หางเดียว เน้นสู้มือบ่ฮู้สิเน้นจังไดแน่ หมูสัว ว้าว ว้าวดูผัวบ้างหน้าผัว ผัวว่ามึงเป็นหยังแน่ว้าว ว้าว